มาไว้หน่อย
เอาละมึงเกมเริ่มแล้ว
ไปแจกดีกว่าโว้ยไม่เล่นมากไอ้เหี้ย
เลนกลางหายด้วย
มันตายไปแล้ว มันตายไปแล้ว
งั้นเหรอ
กู
โอ้
ฆ่า ไปกับมือ อย่างที่กูฆ่าพ่อพวกมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
พ่อจาว่าไม่ให้พ่อกาเลนไม่วะ
บางพี่น้องลงสาบานก็ต้องพ่อคนเดียวกันอยู่
<laughs> ไม่ดี
I never rest.
ยิงไม่ให้ตาย
ตายหาแน่นอนตายหาแน่นอน
ไม่มันสนใจมินเนี่ยน
เรียนดูมีคุณค่ากว่าใช่ไหม
ประมาณนั้น อยู่กันขนาดนี้โอเค ยาสุโอรอดไป แต่รักไม่น่า
เอเวนหายอ้าวเอเวนไม่อยู่
อ๋อ ข้างล่างนี่ไง
เอเวนไม่อยู่กูก็ดันเพลิน
ไปยัง กูก็ดันกลางต่อ หลุมแดกมันนี่แหละมาหาป้าป๋ามา
Lissandra จะสมองจะกินตำรวจนะ ตายไม่น่ารอด
ฟัก
แต่ว่าถ้ารักไม่ยอมหนีกูก็จะพุ่งอย่างรุนแรงนะ เราจริงเหรอรัก
ทะลุไปเลย ตายหมดนี้ ก็สัญญาตัวทั้งสอง
มาดูกูเคลียร์เบิร์นป้อมแค่นี้เอากูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
ไปแล้ว ใช่ละตำรวจมาแล้วค่ะ ตำรวจมาแล้ว แล้วก็กำลังจะไปอีกไม่ช้า ตายแล้ว
ตายแล้ว
หวดการเล่นสิ
การเล่นเกาะหนาขนาดนั้นกูปวดอย่างตาย
ไปยิงยิงแกตาย
ทำไมมึงไม่ใช้ปืนกลเลย มึงรีบหนีเลยนะมึงรีบหนีเลยนะ
เออนั่นแหละ
บอกไป
เออ
พวงดูเลนล่าง
อือฮึ
Plans within plans.
เงิน
เดี๋ยวคนมามีคนแบ่งเงินแล้ว
พอทีกูจะไว้ก่อน
โอเคหนีดีกว่า เว้นแต่ว่ามึงจะมาทำอะไรแถวนี้ อ๋อ ฮะเสือกเร็วว่ะ
ผมไม่รอดแล้วโอ้ รอดวะ
แม่ง
ไม่
ไม่ถอย ถ้าไปไม่ได้แดกแอสก่อนแล้วค่อยแดกรับ
เขาก็ทำอยู่
ทำอยู่ แต่ยากนะซีซีแม่งเยอะ ไถสิลูกไถสิลูก ถึงจะยอมปล่อย ปล่อยดีกว่า
ยอม แต่ฝั่งนู้นไม่ยอม
ใจสู้ ไม่เป็นไรกูก็ชอบ ตอนย่าจะลั่นเลยเฮ้ย แดกแม่งเลยนั่นแหละ อีสบู่นางสาร ยกไปเถอะ กูรอวันตายของยูนะมด นั่นแหละกูรอวันตายของยู
โอ้โห เมียกู
เรเว่นมันอยู่ เรเว่นมันอยู่อ่ะ
ทำไมไม่ไปเอามังกรกันเลยลูก
จะเอานี่ไงมันก็ เอา
So many secrets buried.
มีบางเอ้ยมีอะไรที่น่าสนใจของมังกร ใช่มันมาแล้ว
ก็กินอย่างนั้นเหมือนกันเหรอวะ
I never rest.
มึงรอเอสก่อนเลยสัตว์ชอบเดี่ยว แม่งเห็นพวกมึง
ไปแล้ว แดกมังกรต่อดีกว่า
There will be no thaw.
อ้าว แฟด เออแอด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  ตามไปรัก ตีตัวใกล้ๆสุดเพื่อเพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน แต่มันก็ลุมแดกอยู่ดี
This world has forgotten true power.
ยากเลยแล้วกัน ไปแล้วเดเวนแมวมังกร น่าจะทันอยู่ คิดว่านะ
คิดว่ามันได้ก่อน
อ่าฮะ ว้าไปแล้ว
They cannot fight the cold.
อันติแน่นอน
สวงสิ
ไม่อันติแน่นอน
ใครเสียเลือดล่ะ
No one will remember you.
ตัวอื่น
This is what it
ปูนปูน
ปูน จะไปหมดเลยนะ
The Watchers will.
เงา
Surprise motherfucker นั่นแหละการเล่นเสือก
อย่าเผือกอย่าเผือก
โอเค พลทหารกำลังหัน
I would escape if they were good.
จะเสียเวลาตีมันทำไม ไหนมันมีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่านี้นี่
อ้าวกูรอเวลานี้มานานแล้วอีแอด
หนี
At last, our ascension is at hand.
อะไรภารกิจรองมีด้วยเหรอเนี่ยแพชเป็นแทนความแข็งแกร่งของประชาชนลิซัน ของประชาชนลิซันดาต้องจัดการสังหารเธอเพื่อให้เราประชาชนนั้นสิ้นหวัง
<laughs>
ต้องฆ่าตัวเองเหรอ
ใช่ ต้องฆ่าตัวเองไม่งั้นมันก็ต้องมาฆ่า เฮ้ยต้องให้พวกเซลล์จอดขี้กากหมดหวังเว้ย
ไปอยู่ไหนซะล่ะ
All will kneel
จับนาทีนี้มันมาตัดหัว
in time. So many secrets buried in ice.
My dick.
Can you
<laughs>
เป็นไม้แอก
แล้ว ยังไงต่อดี โอเคแล้วก็ดันต่อ
I never rest.
พี่ที่ชอบไปเดี่ยวจังเลยเป็นแท้งภาษาเลยวะเนี่ยเฮ้ย
The Watcher.
เปิดเกมให้เพื่อนตั้งแต่
ปีนปีน
ปูนปูน โอ้โหเฮีย damage หายไป2ตัวเลยสัส ขย่ำ อย่าลืมสิว่ายังมีเดเว่นนะฆ่าเดเว่นมัน
มึงตายมึงตา
<laughs>
ย มึงตาย
ขังมันไว้เพื่อน
ไปอันติวิก3 วิเอาป่ะ
ฮะ
อันติวิก3 วิมาแล้ว
อ่าฮะ
แทงต้องต่อยกับแทงพวกมึงก็ไปเตียวบงวางเด้
นั่นแหละ ไม่อยากตายก็ถอยไป อ้ายกูถอยบ้างก็ได้
เลือดทีมันเยอะ เฮ้ยดู
อ๋อ
No one will remember.
เยี่ยม
คะแนนสูสีกันแล้วนี่หว่า
อืม
แต่รู้สึกว่าตามป้อมเราได้เปรียบกว่าแล้ว
เพราะตอนนี้นะ
I never.
ไปหน้าไม่รู้จะได้เปล่า
ดักแม่งหัวมุม
โอ้ ไล่ล่าจังหวะนี้คือการไล่ล่า
แม่เราคน
ติดตัวฮะ
ราชินีดอกทองไปไหนแล้วนะ
แน่นอนแรงอันนี้อยู่แล้ว โอ้ เสียเวลา หวดเข้าหวด โอ้ยกว่าจะชนะได้